กันทั้งสามคนแล้ว
ตอนนี้ผมจะสรุปให้ฟังว่า
ครับ
จะเหมือนของใครไม่รู้นะ
ครับ
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
สวัสดีครับพบกับช่องราชนีมาแชร์ตอนนี้อาจารย์ไพลิน
ไม่ได้เก็บของใครมาเลย
ครับ
กำลังปล่อยเลขนะ
เลข
ฝัน
ครับเอ้า
ตัวนี้หก
ยังไง
มาดูนะครับเป็น
ตัวใครผมมาหก
ฝันยังไง
เลขตัวไหนกัน
ตัวนะ
เล่าเล่าให้ฟังก่อนความฝัน
ความฝันนี้
ครับ
มีปูสารนู่นน่ะ
ครับ
สารแล้วจอมปลวกอ่ะ
ศาลจอมปลวก
ใช้ไอ้จุกอ่ะ ลูกเขาเป็นเด็กนะ
เออ
อืม
เด็กเล็กอะผมจุกตรงนี้นะ
อืม
เออ
คนฝันคนฝัน
ผู้ชายอ่ะ
จูบกันผมไหม
จะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่
เอออ่
ไม่
ไม่ค่อย
เอ้
า
ยาว
ค่อย
ไม่ใช่อาจารย์
ย
อืม
เนี่ย
แต่ทีนี้ไปกับตาเซตาเซพาผมพาไป
ครับ
เขาบอกว่าเขียนเลขแล้วอย่าไปให้ผม
อืม
พอให้ปุ๊บหกตัวเพราะว่าวันหลังไปบ้านเขาด้วยนะ
ครับ
บอกนะไปบ้านเขาไปปล่อยที่นู่นอย่าไปปล่อยที่บ้านนะปล่อยไม่ได้ได้เป็นอีกก็บอกงั้น
อืม
นี่ความผันของผม ทีนี้มันมีหกตัวงี้เขาบอกว่า ผมเลยถามว่าโอ้แล้วทำยังไงผมจะให้เขาได้เขียนมันง่ายเองครับก็ซื้อก็ซื้อง่ายๆเขาบอก
อืม ครับ
ง่ายๆเองเลขตัวนี้
อืม
แกสรุปไปแล้วว่าเลขตัวนี้ขายปูเป๊ะเลย
อยากรู้เปิดสิตัวไหน
สรุปออกมาแล้วโอ้
ครับโอ้
ว้าว
ย
ยเอ้า
ใหญ่แฮง
มาอาจารย์โกยชี้ดูตัวไหน
ให้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่นี่
เออชี้ดูชี้ดูอาจารย์โกย
ไหนตัวไหนตัวไหนเมื่อกี้บอกมา
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เอาอาจารย์ป้อมเข้ามาอาจารย์
เออชี้เลยชี้เลย
จานเข้ามาจาน
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ไหมเจ็ด
อืม
เป๊ะเลย
เจ็ดแล้วนะเจ็ดอะไรอีกสองสี่เอ้ยหนึ่งแต่วงเล็บสี่สองเจ็ดใช่ไหม
เน้น
มันสั่งมาคือกันแท้
อืม
แต่ผมเน้นตัวนี้มากกว่านี่แต่สองตัวผมเน้นตัวนี้เลย ให้เลยตัวเนี้ย
สี่ สองสี่
สองสี่
ครับ
สองสี่สี่สอง
ครับกับตัวนี้
อ๋อหนึ่งสามสาม
อาจารย์ไพลิน
ตาเขา
หนึ่ง
ของอาจารย์ไพลินนะครับตัวนี้
บอกว่าตาเซบอกว่า อย่าลืมตัดสองตัวให้เขาด้วย ถ้าเขาไม่รู้
ครับ
นี่นี่นี่คือคือหลักฐานมันอยู่กับบ่าวทีเด้อ
อ๋อ หลักฐาน
เขาจะรู้หมดเลย ตัวนี้เขา
อืม
หลักฐานใช่ไหม
ไปเอาก่อนหลักฐานอยู่นู่นหมดในช่องนั้น
โอ
อืมอื้ม
มัน มันเหมือนกันแท้เลขนี่
มันมีเลย
เอาไห้หกโต้เลยบ่น่ะ
ครับให้หกตัวเลยให้ไปซื้อ
รางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งเลย
นะเขาบอกเนี่ยเนี่ยเจ็ดสามหนึ่ง
อ่า
เออ
สี่สองเจ็ดไปเอานะลูก
อ๋อ
เอาให้ได้นะเขาบอกผม
ครับ
ผมว่าปูผมซื้อไม่ได้
ครับ
มันมีคนหนึ่งเขาบอกในบ้านผม
อืม
ก็ให้แม่บ้านผมไปซื้อ
ครับ
ตอนนี้แม่บ้านผมซื้อได้เจ็ดเจ็ดตัวเจ็ดเจ็ดใบ
โอ
อืม
ครับ
้
ที่ที่ทกส
ครับ
กลางกูอะ
อืม
ตอนเนี้ย
คือดัวบอ
ซื้อได้แล้วเจ็ดใบ ตัวตัวไหนอาจารย์ไพลิน
เนี่ย
นี่นี่กันนี่
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ด
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
หกตัวเลยเหรอ
เอ้าหกตัวเลย
หกตัวเลย
เจ็ดใบ
ครับ
เข้ากันหมดเข้ากัน
เจ็ดไปเลย
โอ้โหเจ็ดใบก็ถ้าหกใบก็สามสิบล้านแล้วอ่ะ
หมดเลยนะ มันจะสลับเอา
ไม่รู้นะครับ
เออ
สามสิบหกล้าน
อาจารย์ไพลินจะเอาเงินไปไว้ใส่
ผมก็เฮ็ดนี่แหละให้น้องผมเลยเนาะ
แบ่งปูเทพด้วย
เอ
ว่า
เด้อ
า เอาแล้ว เอาแล้ว
สามสิบหกล้านเนี่ย
ซื้อยังซื้อยัง
ก็แม่บ้านซื้อแล้ว
อย่าลืมแบ่งปูเทพด้วย เพราะว่าปูปูเทพซื้อบ่เป็น
ได้ได้ครับ อ่า
ใช่ไหม
สาธุเอ
โอ้โหหล่น
อ
ล่วงเลยรางวัล
แล้ว
เออ
ล่วง
พอทีนี้พอกลับมาถึงนี่หลานสาวไปรับเมื่อคืนมา มานอนฝันเห็นพระอีก
ครับ
อืม
เออ
พระบิณฑบาตมาอยู่ตรงนี้อีกมาเทศอะไรไม่รู้สามคันผมตื่นขึ้นมาเอ้าถามแต่นายาเดี๋ยวผมมา
อืม
นายาผมฝันเห็นพระอีกแล้วทำไมเป็นอย่างนี้
อืม อื
ตอนระยะเลี้ยงอะไรไว้ตรงนี้ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยเขาบอก
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ
ไม่ได้สนับสนุนครับ
เออ เพื่อบอกเป็นแนวทางใช่ไหม
แนวทางซื้อรัฐบาล
เลขมันตรงกันกับเลขหัวเทไหมนี่
เออ
เออ
มากบอเอาตอนนี้ลงก่อนมาสิงำ
มัก มักแห้งครับ
เออ มันงามกัน
เออ
เอาอันนี้ให้สี่สองเจ็ด
ตัดเล่นสองตัว
ทางฟังพี่หนึ่งสองขีด
ตัวนี้ตัวนี้ตัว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 นี้ตัวนี้สามสามหนึ่ง
อาจารย์
เจ็ดสามหนึ่ง
ครับ
ครับ
ตัวนี้หนึ่งสองเจ็ด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเฮาเสียเอาแบบแบบแบบหนึ่งสองเจ็ดก็ได้
ก็ได้
ได้ได้เสมอ
แบบไหนก็ได้หมด
อืม
มันคือกันเนี่ยว่าคือกันเนาะยัง
คือ
สาม
ไง
กันคือกัน
เจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดสามสามเจ็ด
เจ็ดสามอืม
ครับ
ก็ได้
โอ้ย FC กำลังตั้งใจฟังเลย
ได้ได้
FC นี่
ครับ
แม่นบอกเหมือนกัน
เลขตัวเดียวกันหมดนะครับเลขตัวเดียวกันหมดเลย
เหมือนกัน
แล้วอาจารย์ยา
อยู่ที่เราจะ
วิเคราะห์ดูสิวิเคราะห์ดูสิวิเคราะห์วิเคราะห์
อ่าสลับเอา
นี่ลุงว่า
อ้าวอ้าววางวางวางวิเคราะห์
ลุงลุงว่าตำรวจจับพวกผมสามคนนี้แหละ
สามคน
จับก็เจ็ด
เล่นไฮโล
เล่น
เออ
นี่สาม
ให้ดู
เล่นไฮโลเนี่ยสามคืนติดๆ
คนก็สาม
สาม
เลยเล่นไฮโลเนี่ย
ครับ นี่เข้ากันเนี่ยผมว่าเข้ากันนี่
บอกว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นจับพี่ออกพี่ออกอะในยาเป็นหัวโจกเขาบอกเป็นหัว
เรื่องฟันบ่
เอา
หัวกะทิเลย
ไม่เล่นจริงๆบ่
จับผมไปนู่นวิ่งไปนู่นผมวิ่งไปจะโดดน้ำ
แต่เลขอาจารย์โกยก็มีสามเจ็ดเหมือนกันนะ
ฝันฝัน
ครับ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 
ผมยังงงอยู่บอกว่าเอ้า
เออเออ
มันจะเข้ากันเลย
ผมผมยังบอกเอ้าทำไมจะเป็นอย่างนี้
จับก็เจ็ด
โค้งสุดท้ายโค้ง
สามคนก็สาม
เออโค้งสุดท้ายวิเคราะห์กันหลายอาจารย์ด้วยดิ
สุดท้ายพี่น้อง เก็บเงินไว้แต่ซื้อมาม่ากินในเด้อ
เออ
เก็บเงินไปเนี่ย
เก็บเงินไว้แต่ซื้อมาม่ากับลูกอมเนี่ยอย่าเป็นลมเด้
โน่
อยากกินหมูกระทะก็ต้องมาฟังอาจารย์สุเทพด้วยครับเพราะว่า
งง เออ
อืม
ครับส่วนเลขตัวนี้ที่ปู่เทพสรุปนะครับ
เลขน้อย
ฝากไปถึง FC Khon Surin TV
อืม
ขุมทรัพย์พญานาคพี่อ้อลูกอีสานนะครับ ที่ติดตามอยู่ในขณะนี้เด้อฝากเป็นแนวทางบางครั้งอ่าตัวเลขออกไม่ออกทัวร์ก็อย่าลงปู่เทพ
อืม
อย่าลงอาจารย์ยา อย่าลงอาจารย์ไพลินเด้อแล้วก็อย่าลงพี่ๆ YouTube เขาถ่ายเพื่อเป็นแนวทาง
อืม
ถ้าคุณชอบก็ก็จัดไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ทัวร์อย่าลงปู่เทพกับอาจารย์ไพลินนะครับ กับอาจารย์ยานะครับ
อืม
ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางมาสร้างสีสันให้สารหลักกิโลให้โชค นี่เป็นเลขของหลักกิโลเป็นเลขของตาจันล้วนๆนะครับ
ครับ
ส่วนส่วนเลข 127 เป็นเลขที่ปู่ล้วงปิงปอง ส่วนเลข 37 เป็นเลขตาตาจัน
ครับ
71 ก็เป็นเลขตาจันสารหลักกิโลให้โชคนะครับ ขอให้พี่น้องที่กำลังดูก็เฮงๆ ปังๆรวยๆ ในวันพรุ่งนี้นะครับ
โค้งสุดท้าย
มีอะไรจะถามอีกไหมถึงซับ
โค้งสุดท้ายเอาอาจารย์ยาชอบตัวไหนชี้ให้หน่อย
ชอบตัวไหน
ชอบตัวไหนที่เลขทั้งหมดเนี่ยเอาชอบเอา
ชี้มาชี้มา
ติ้งติ้ง
ชี้มา
สามเจ็ด
ติ้งติ้งติ้ง
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ติ้ง
อาจารย์ยา
สาม
ติ้ง
สามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
ชอบเล่นแต่ไฮโลนะอาจารย์ยา
ชอบสามเจ็ด ก็ถูกจับสามคน
อาจารย์ยาชอบอาจารย์ยาชอบสามเจ็ด
ก็ตำรวจจับแกเป็นคนแรกนะ
เอ
โอ้
อืม เอานั่น
อ
ในฝันน่ะ
เออ
ตำรวจ
ตำรวจจับแกไงอยู่ตรงนี้ไงสามคนไงอยู่นั่งโต๊ะกันเนี่ยพี่
ถือถือว่าเลขอยู่แล้วถ้าตำรวจจับถือว่าเลขอยู่แล้ว
อ๋อถือว่าเลขอยู่แล้ว
เลขอยู่จับไปอยู่แล้ว
กับพี่อ้อผมกับอาจารย์อาจารย์ยานะ
เออ เออ
อย่าจับโปเทศด้วยนะไม่เอานะ
อยู่ตรง โอ้จับโบเทศไม่เห็นตอนนั้นเห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้เนาะมีคนเล่นไฮโลอยู่นู่นก็บอกนี่แหละหัวโจกตัวสองคนก็จับไป
เออเออ เออ
ผมจะวิ่งไปตามเขาว่าต้องโดดลงน้ำก็บอก
เออ
อาจารย์สมุทรไม่เล่นด้วยบ่อาจารย์สมุทร
อย่าโดดอย่าโดดน้ำมันลึกก็บอก
เอ
มีมีจับ Khon Surin TV ด้วย
ผมไม่เล่นไฮโลไม่เป็น
ปกติไม่เคยพลาดนะอาจารย์สมุทรนะ
เอ้าผมบอกเลยว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
ฉะนั้นก็ฝากเป็นแนวทางเนาะ
ครั้งที่สองอีกก็ฝันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ฝากฝากเป็นแนวทาง
ตำรวจจับเหมือนเดิมโอ้ ย
สามเจ็ด
อ๋ออ๋อ
สามเจ็ดก็เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็อย่าลืมนะครับ
นี่ผมยังงงอยู่
อย่าลืมนะครับ อาจจะเป็นสามหนึ่งก็ได้อ่ะ
อ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วทั้งหมด
แล้วละอ่ะโอเคครับ
ทั้งหมดอยู่ในอยู่ในกันอยู่ที่เดียวกันเลย
ก็อยู่ในนี่แหละ อยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่กับปูเทพนี่แหละ
สี่เกจิไงกับอ่ะเออ
สี่เจจิอาจารย์ดัง
อาอาจารย์โกยด้วย
อาจารย์
อ่าสี่
อาจารย์
โกยด้วย
อาจารย์โกยด้วย
อาจารย์โกยก็เลขตรงกันด้วยนะ
โอ้อาจารย์โกยก็เลขตรงเหมือนกัน
ใช่ ไม่ไม่เชื่อเปิดดูสิ
ไหนเลขอาจารย์คุย
เปิดดูดิไม่เชื่อแกปิด
เปิดดูสิอาจารย์โกยเปิดสิ
แกปิดไว้อยู่นี่
เออเออเอออาจารย์อาจารย์เออ
ลึกลับอะไรไม่รู้นี่
โอ้เลขลับวงใน
เออ
ไหนเอามาดูดิเอามาดูเลยโอ้โหปล่อยเลยมามา
อาจารย์โกยมีเลขลับวงในด้วย
เนาะปูเนาะ
ปล่อยมา
เดียวกันเนี่ยเป็นไรอันเดียวกัน
เนาะเนาะปูเนาะ
เออ
ตอนแรก
เดี๋ยวถึงแล้ว
อันเดียวกัน
เนี่ยถ่ายไม่ติดเนี่ยผมอะไรไม่รู้เนี่ยอาจารย์โกยทำอะไรไม่รู้นี่
เออ
อืม
เออ
อะไรสักอย่างเนี่ยผมถ่ายไม่ติดตอนนั้นน่ะ
เลขลับวงในเลขลับวงใน
อืม
อ่ะ
นี่นี่นี่ดูถ่ายเอาข้างหลังก็พอแล้ว
อ๋อ
นะเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
โดยหลักกิโล
ออกมันจะออกล่าง
ออกหลักกิโลเอาออกหลักกิโลเอา
มันจะออกล่างมันจะออกล่างเออ
ใบมาแล้วออกหลักกิโล
เออ
อืมเอาเอา
อ่าโอเค
หลักกิโลตัวไหนเอากัน
เอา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 
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละถูกแล้ว
เอาตัวสี่เจ็ดสองเนี่ยเนาะ
ครับครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาตัวเจ็ดสองเนี่ยเอา
เอาฟันธงฟันธงฟันธงอาจารย์ไพลินก็ฟันธงหน่อย
ฟันธงกันหน่อยเอาสามสี่อาจารย์นี่เอาวันเลขไหนมาวิ่งตัวหนึ่งก็ได้เอา
เนี่ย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 
ฟันธงตัวไหน
นี่
สี่
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเนี่ย
สี่สองเจ็ดนี่วะ
อืมเอา
สี่สองเจ็ด
เขาตัดเอาไปนี่
อืมอืม
ตัวผม
อ่าตัวนี้ละ
รักที่สุดเลยเนี่ยรักที่สุดเลยเนี่ย
รักที่สุดเลย
รักที่สุดเลย
ไหนรักตัวไหน
เนี่ย
โอ้สองสี่
ครับ
สี่
โอ้
จะมาอีกบ่สองสี่นี่ไหม
ยอดอาจารย์ไพลิน
โอ้
อาจารย์ไพลินสุดยอด อ่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
สนุกสนาน FC
อืม
ปู่เทพขอบคุณอาจารย์ยาขอบคุณอาจารย์ไพลิน
อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์โกย
สาม สี่
อ่ะสี่อาจารย์นะครับสี่อาจารย์
มั่นใจ นะครับ
เดี๋ยวอาจารย์นะครับ
มั่นใจงวดนี้ออกหลักกิโลเราแน่นอน
เจ็ดหนึ่งแน่นอน
ออกหลักกิโลแน่นอนไม่มีอะไรไปไหนอยู่หลักกิโลหมดเลยเนี่ย
เหมือนแถลงข่าวบอกหวยเลยก็
เจ็ดหนึ่งแน่นอนปู่เทพบอก
ให้เลขแนวทางเลย
รางวัลแตกแน่รางวัลที่หนึ่ง
อ่ะ โอเคชัวร์
แตก
แตกแน่
ชัวร์ชัวร์
แตก
แตกแตกในหลักกิโลนี่แหละ
ป้าถูกอาจารย์อาจารย์มาลินเด้อ
เก็บเงินไว้แต่กินมาม่าน้ำแน่เด้
เออเอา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 
แตก แตกหกโต
ยังอาจารย์ไพลินว่ายังเกาะ
ไอ้แตกหลักกิโลเด้อว่าเลขหกโตของผมเด้อ
หกตัวของผมเด้อ
หกตัวเลย
สิเอาให้หอกหกตัวเลยบ่นี่
หกโตเลยเจ็ดใบครับ
โอ้เออเออแตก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 แน่
เจ็ดใบ
เอาแตก
ผมสร้างมาเลยเนี่ย
ว้าอาจารย์ไพลินสิพูดหกตัวสิเอา
แต่นอนผมสร้างเลย ฮะ
พูดหกตัวสิมันมีตัวไหนบ้างจำได้ไหมนี่
จำจำเดี๋ยวบอกผมก่อน เออเอาว่าเว้ย
เจ็ด
เดี๋ยวสิเสียงก็ได้เสียงก่อนเอาว่าเบิ้ง
เอาเสียงก่อนเอาเอาเอา
เอาเอาเอา
ว่าเบิ้งว่าเบิ้ง
เอาเอาอาจารย์
มั่นใจ
ว่าเบิ้ง
ไพลินเอา
เลขเจ้าของเอา
แกเกิด
เลขอะไรบ้างเอา
เอา
เจ็ดสามหนึ่ง
อ่า
สี่สองเจ็ด
เฮ้ยไม่ไหวจัง
เอา
ถูกต้อง
เอา
ถูกต้อง
ถูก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 เออถูก
เอ้ยถูกถูกถูก
ก็เจ็ดสามหนึ่งสี่สองเจ็ดไง
ถูก เออเจ็ดสามหนึ่งสี่สองเจ็ดเอาฟันธง
เอาโอเคครับอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิป
ตา
ฟันธง
นี้เอาฟัน
เขาบอก
ฟันธง
ธงฟันธงแล้ว
แล้วตาเซบอกแล้ว ไอ้หนูไปเอาให้ได้นะ
อืม
เออ
ถ้าไปเปิดเผยเปิดที่บ้านตานะ
เออ
ห้ามเปิดที่บ้านตัวเอง
อืม
อ๋อ
บางทีบางทีบังคับเกินไง ผมกำลังเป็นไข้ด้วย
เออ
เอาจนได้เลย
คุมโมจนได้บ่
อย่ามุสานะ
เอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
เออ
เก็บทองไหนตาเจิ้นเก็บทองไหน
ครับเราปล่อยอีกแล้วนะครับอาจารย์ไพลินเราปล่อยเลขเด็ดมาแล้ว
อ่า
เออ
อ่าโอเคโอเคสามอาจารย์นะครับสามอาจารย์
ครับ
ฟันธงให้แล้วฟันธงให้แล้ว
สาธุครับ
สาธุสาธุ
ฟันเห็นแกมันให้กินข้าว
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ